อันตรายภัยในพระศาสนา ส่วนใหญ่น่ะ มาจากเรื่องสตรีเพศ ลาภสักการะ ข้าวของเงินทอง ลาภยศสรรเสริญ พระพุทธเจ้าท่านตรัสพระธรรมวินัยข้อนี้ เป็นต้นเหตุในการประพฤติปฏิบัติพรหมจรรย์ พระถึงจะเป็นพระใหม่พระเก่า พระมัชฌิมา พระพุทธเจ้าให้ถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ บางท่านบวชตั้งแต่น้อย มีความรู้มีความสามารถ ทางพระปริยัติและปฏิบัติ จนมีพรรษามาก คนเคารพนับถือ แล้วก็มาเสีย เพราะเรื่องนี้เอง แทนที่จะเป็นประโยชน์ให้ตัวเอง เข้าถึงธรรมะเบื้องสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป บางท่าน20กว่าพรรษา30กว่าพรรษา จนแก่ ก็มีปัญหาเรื่องนี้ พระพุทธเจ้าท่านเมตตาเรา ท่านช่วยเหลือเรา ท่านป้องกันเราทุกอย่าง แต่พวกเราและท่านน่ะ ปัญญาน้อย ตั้งอยู่ในความประมาท ท่านห้ามไว้หมด อยู่2 ต่อ 2กับสตรี ในที่ลับหูลับตา ท่านคาดโทษปรับอาบัติหมด ว่าสิ่งนี้ไม่ดี สิ่งนี้ไม่เหมาะสม ไม่ควรประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติไม่ได้ ไม่ใช่ว่าอยู่2 ต่อ 2 2 ต่อ 2แม้แต่คิดอย่างนี้ พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่ให้คิด เราเป็นพระเป็นเณรเป็นนักปฏิบัติ มีเรื่องคิดหลายอย่าง แต่สิ่งที่คิดไม่ได้ก็คือเรื่องเพศตรงกันข้าม คิดเมื่อไหร่ก็บาป คิดมากก็บาปมาก ท่านให้พิจารณาพระกรรมฐาน พิจารณาร่างกาย แยกออกเป็นชิ้นๆ เหมือนรื้ออะไหล่รถยนต์ สาเหตุก็เนื่องมาจากความคิดนี่แหละ คนเราน่ะ คิดเรื่องไหนมาก สิ่งเหล่านั้นมีปัญหา ถ้ามันไม่มีปัญหา มันไม่คิดหรอก เดี๋ยวใจมันก็แฉลบไป เดี๋ยวใจมันก็ชุบจิตขึ้นมาแสดงว่าใจของเราต้องมีปัญหา เราคิดเรานึกบ่อยๆ มันก็ชำนาญความคิดอย่างนี้ เขาเรียกว่าความคิดที่อันตราย เป็นความคิดที่เป็นข้าศึกต่อการประพฤติพรหมจรรย์ ที่เราเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร มาบวชมาปฏิบัติไม่ได้ ก็เพราะเรื่องนี้ เรามาบวชหรือว่าเรามาเป็นโยมปฏิบัติที่วัด เพื่อมุ่งมรรคผลนิพพาน เรื่องนี้พระพุทธเจ้าถือว่าเป็นเรื่องใหญ่ เรื่องสำคัญนะ พระพุทธเจ้าท่านถึงไม่ให้เรายุ่งเกี่ยว ไม่ให้เราเกี่ยวข้องคุกคี ถ้าไม่จำเป็น เราอย่าไปเกี่ยวข้อง อย่าไปทำตัวเป็นผู้มีเมตตาสูง สงสาร อยากจะเทศอยากจะสอน อยากจะพูดอยากจะคุย ทุกวันนี้ยิ่งอันตราย พระก็มีโทรศัพท์ โยมก็มีโทรศัพท์ มันคิดถึงเมื่อไหร่ ก็โทรเมื่อนั้น ไม่มีสติไม่มีสมาธิ ไม่มีเบรก ไม่อดไม่ทน พระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้แล้วว่า ไม่ให้อยู่ในที่ลับหูลับตา สองสิ่งนี้ มันอยู่ในที่ลับหูลับตาทั้งนั้น ถ้าเราทำอย่างนั้น มันผิดศีลผิดพระวินัย ถ้ามีเหตุมีปัจจัย มีธุรกิจ ที่จำเป็นที่สำคัญ ก็ให้เปิดสปีกโฟน ให้คนอื่นรู้ว่าเราพูดอะไร ยิ่งแย่ไปใหญ่ พวกที่มีคอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก iPad ยิ่งลงนรกหลุมลึกมากไปอีก พวกเราและท่าน ถ้ามีการกระทำอย่างนี้ ถ้ามีความประพฤติแบบนี้ ถือว่าผิด ถือว่าใช้ไม่ได้ ท่านกำลังจะทำลายตัวท่านเอง ท่านจะกำลังจะทำลายพระพุทธศาสนา กำลังจะทำลายพระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า วัตถุต่างๆนั้น มันมีทั้งคุณและโทษ แต่ผู้ที่มีอินทรีย์ยังไม่แก่กล้า ส่วนใหญ่ก็เอาไปใช้ในทางให้เกิดโทษ เรามาบวชมาปฏิบัติ เรามาเดินทางเพื่อจะไปพระนิพพาน เราต้องก้าวไปทั้งสองก้าวสองข้าง ถ้าเราก้าวข้างหนึ่ง มันติดอยู่ ขาหนึ่งก็มุ่งพระนิพพาน อีกขาหนึ่งก็อยากอยู่ทางโลก ในทางรูปเสียงกลิ่นรส ในทางลาภยศสรรเสริญ มันเป็นเครื่องอร็ดอร่อย พวกเราและท่านทั้งหลาย มันมีความจำเป็นต้องตัดต้องละต้องวาง อุดมการณ์คือความตั้งใจของพวกเราที่ตั้งไว้ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าเราไม่ตัด ถ้าเราไม่ละไม่วางในเรื่องนี้ ถึงแม้เราบวชใหม่ บวชปานกลาง บวชเก่า ถ้าเราไม่ตัดในเรื่องนี้ ท่านต้องไปไม่ได้อย่างแน่นอน บาปอกุศล มันมาหลายแง่หลายมุม หลายรูปแบบ มันมาในทางขาวบริสุทธิ์ผุดผ่อง มันมาชวนเราไปกราบครูบาอาจารย์ ไปวิเวกในป่า ครูบาอาจารย์พระพุทธเจ้า ท่านถึงตรัสไว้สั่งไว้ จะไปไหนมาไหน อย่าไปกับผู้หญิง ไม่ให้ผู้หญิงไปด้วย บางทีนี้ เรานี่มันแย่มาก เราอยากคุยกับผู้หญิง หรือเราอยากมาคุยกับพระ แต่ลึกๆมันไม่ใช่ธรรมะธรรมโม แต่มันมีเรื่องกิเลสตัณหาราคะ ไม่ใช่ธรรมะธรรมโมเลย ชวนเพื่อนไปเป็นเพื่อน ชวนพระชวนเณรไปเป็นเพื่อน ชวนโยมไปเป็นเพื่อน บางทีคนอื่นเขาไม่อยากไป เพราะมันไม่มีสาระ ไม่มีประโยชน์อะไร ไปนั่งคุยกันอ้อแอ้อ้อแอ้ ไม่มีความเป็นพระเป็นนักปฏิบัติเลย บางทีน่ะ ไปชวนเขาบ่อยๆ เขาก็ลำบากใจนะ ก็เลยไปมันคนเดียวซะเลยนะ ผู้ที่หวังความเจริญความงอกงาม ห้ามกระทำแบบนี้ ห้ามมีพฤติกรรมแบบนี้ไปเด็ดขาด ท่านต้องถามตัวเองว่า ท่านบวชมาเพื่ออะไร ท่านมาอยู่วัดเพื่ออะไร มาอยู่วัดเพื่อมาหาเมียหาผัวหรือเปล่า ความตั้งไว้ในอุดมการณ์ของเรา ท่านต้องมุ่งมรรคผลพระนิพพานแน่นอน มันเกิดจากความประมาท ความอ่อนแอ โดยตัวเราไม่รู้ตัว เราไม่เป็นตัวของตัวเอง เราเป็นผู้หญิง จะเป็นแม่ชีก็ดี จะเป็นอุบาสิกาที่มาปฏิบัติธรรมก็ดี เรื่องนี้สำคัญนะ เราอย่าไปอยากคุยพิเศษ กับพระองค์ใด เณรองค์ใด จะด้วยความศรัทธาเลื่อมใส เหตุผลใดก็ดี พระพุทธเจ้าท่านไม่อนุญาต ถ้ามีเหตุจำเป็น ต้องมาคุย ก็ต้องคุยในสถานที่ส่วนรวม มีผู้นั่งดูนั่งฟัง บุคคลที่นั่งฟัง ต้องเป็นบุคคลที่เกรงกลัวต่อบาป ละอายต่อบาป ถ้าจิตใจของเรา มันไม่ปฏิบัติอย่างนี้ มันเป็นจิตใจที่ใช้ไม่ได้ เราทุกท่านทุกคนต้องระวังให้ดีๆ ที่หาผัวมีเยอะ เราไม่ต้องมาหาผัวที่วัด สถานที่ที่วัดเป็นสถานที่อภัยทาน ปราศจากมลทิน ปราศจากสิ่งที่มันเป็นความสกปรก พระพุทธเจ้า ตรัสบอกเราเป็นนักปฏิบัติ ต้องปฏิบัติพระวินัย และพระธรรมอย่าให้ขาดตกบกพร่อง อันไหนไม่ดี เราอย่าเอามาเป็นตัวอย่าง เรา มายกพระธรรมวินัยไว้เหนือเศียรเกล้า ส่วนใหญ่ เราไปมองสังคมเสื่อม ไปมองวัดเสื่อม ศาสนาเสื่อม พระพุทธเจ้าให้เรามามองตัวเอง ตัวเองมันเสื่อมหรือเจริญ เรามีความตั้งใจดี เราต้องแก้ไข พยายามเหินห่างในสิ่งที่ไม่ดี ส่วนใหญ่คนพวกนี้มันชอบซิกแซก สลับซับซ้อน มันมีแง่มีมุม มีเหลี่ยมที่จะทำความชั่วให้ได้ พระพุทธเจ้าท่านให้เราเพิ่มความละอายเกรงกลัวต่อบาป ให้มากขึ้นอีก ถ้าเราไม่มีความละอายต่อบาปเกรงกลัวต่อบาป ความเป็นพระ เป็นนักปฏิบัติของเราไม่เหลืออะไรแล้ว ต้องเน้นต้องกลับมาหาเรื่องความละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป เราปกปิดคนอื่นได้ เรามายาสาไถต่อคนอื่นได้ แต่เราปกปิดมายาสาไถตัวเราไม่ได้หรอก เพราะเรารู้ตัวเองหมด การปฏิบัติธรรมต้องเน้นมาที่จิตที่ใจ เพื่อเคารพเพื่อกราบไหว้ตัวเอง เราอย่าไปปิดประตูธรรมะ ไม่ให้ธรรมะเกิดโดยไม่รู้ตัว เราบวชมาหลายปีแล้ว ปฏิบัติมาหลายปีแล้ว ไปอยู่วัดที่เขาปฏิบัติเคร่งเคร่งครัดครัด เราก็ไปอยู่มาแล้ว เราก็ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยเนี่ย เราเป็นคนที่อาภัพ ไม่มีบุญวาสนาหรอ มันจะมีบุญมีวาสนาได้อย่างไร เพราะท่านเป็นคนไม่ละอายต่อบาป เกรงกลัวต่อบาป ไม่สะดุ้งต่อบาป ไม่เห็นภัยในวัฏฏะสงสาร ไม่ได้ปฏิบัติเดินตามรอยของพระพุทธเจ้า ของพระอรหันต์ ท่านทิ้งธรรม ทิ้งวินัย เป็นคนที่มีทิฏฐิมานะ ถือตัวถือตน เป็นคนหัวดื้อ หน้าด้าน ไม่เชื่อคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ปฏิบัติพระวินัยก็เบื่อ เดินจงกรมนั่งสมาธิก็เบื่อ ฟังเทศน์ฟังธรรมก็เบื่อ นี่แสดงให้เราเห็นว่า เราตกอยู่ในอันตราย ของพระภิกษุเก่า ของพระภิกษุใหม่ เป็นอันตรายต่อผู้ปฏิบัติธรรม การประพฤติปฏิบัติมันเป็นสิ่งที่ทวนกระแส ให้ทุกท่านทุกคนรู้จัก ใจตัวเองนะ รู้จักอารมณ์ของตัวเอง จะได้ผ่านด่านสำคัญสำคัญ นะที่เราทุกท่านทุกคนต้องผ่านนะ ที่ได้นำพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ครูบาอาจารย์ได้ฝาก นะอาตมามาบอก กับพระกับญาติโยมเพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติที่ดีงามก็พอสมควรกับเวลา ก็ขออำนวยอวยพร ขออำนาจอ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงมาปกป้องคุ้มครองรักษา นะทุกท่านทุกคนให้เกิดความสุขความเจริญ ในชีวิตครอบครัวและหน้าที่การงานมีความสุขความเจริญในการประพฤติปฏิบัติธรรมและมีดวงตาเห็นธรรมน้อมนำเข้าถึงซึ่งสวรรค์มรรคผลพระนิพพานด้วยกันทุกท่านทุกคนเทอญ